สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวซองครอบจักรวาลใช้ได้หลายรุ่น จาก Cytac นะครับ รุ่น Mega-Fit T ตัวนี้ ปลดล็อกด้วยนิ้วโป้งซึ่งซองที่ครอบจักรวาลปลดล็อกด้วยนิ้วโป้งเนี่ย จะมาเห็นไม่บ่อยนัก จะมีอยู่รุ่นหนึ่งในตลาดที่ดังๆก็จะเป็นของ Black Hawk นะครับ รุ่น Omnivore แต่ว่ารุ่นเนี้ยจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือ ต้องใช้ไฟฉายต้องเป็นปืนที่ติดไฟฉาย เพราะว่าตัวซองเนี่ยมันจะล็อกกับตรงไฟฉายหรือเป็นปืนที่มีรางแล้วเขาจะมีตัวพลาสติกมาให้ ใส่ไปในรางแล้วแล้วซองเนี่ยจะล็อกกับรางตรงนั้น แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีรางก็ใช้ได้ แต่เรามาดูข้างในกัน มาดูข้างหลังก่อน นี่นะครับเป็นซองโพลิเมอร์แข็งแรง แข็งแรงแน่นอน ในซองก็มีซองปืน มีคู่มือ คู่มือภาษาอังกฤษก็จะบอก วิธีเปลี่ยนนะเผื่อใครอันนี้มันมาเป็น paddle เผื่อใครไม่ชอบ paddle อยากจะใส่เป็นแบบร้อยเข็มขัดหรืออยากจะ ใช้แบบ รัดต้นขา แล้วก็จะมีวิธีปรับความแน่นของซอง เพราะว่าปืนบางรุ่นอาจจะหนา บางไม่เท่ากัน ในคู่มือก็จะมีบอกแล้วก็มี ประแจหกเหลี่ยมมาให้ สำหรับใช้ขัน น็อตตรงนี้นะครับความแน่น มาดูที่ซองกัน เป็นซองโพลิเมอร์ แข็งแรง อันนี้เป็น paddle paddle ก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนยาง ก็จะ กันลื่นได้ดีในระดับหนึ่ง ตรงนี้ก็เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนจาก paddle เป็นซองรัดต้นขาหรือเป็น belt loop เป็น ร้อยเข็มขัดตามความถนัด นี่ก็จะเป็นซองนี่ปลดล็อกนิ้วโป้ง ตัวซองจะล็อก น่าจะเป็นล็อกที่โกร่งไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เอ่อต้องขออภัยด้วยพอดีมีแค่ปืนกล็อกพอดี เอ่อก่อนจะได้ซองนี้มาเพิ่งขายไปหลายตัวก็เลยเหลือกล็อกอยู่สองโมเดล เป็นกล็อก ค่าย ดับเบิลยู อี นะครับไต้หวัน เอ่อสิบเก้าเอ้ยกล็อกสิบเจ็ด เจนสาม มาดูกันเดิมๆจากซอง แกะออกมาไม่ได้ปรับที ดังแก๊ก ใส่พอดีล็อกแน่น ไม่โดนแย่ง ปลดไวมาก วิธีปลดก็ นี่นะครับ พอจับปืนปุ๊บ นิ้วโป้งจะเข้าตำแหน่ง ที่ปลดล็อกพอดี พอใส่กลับเข้าซอง ดันจนสุดปุ๊บ ล็อกอัตโนมัติ เป็นซองเลเวลสองนะครับ สิบเจ็ด ก็จะ ปลายกระบอกโผล่มานิดนึง น่าสนใจ เพราะในตลาดส่วนมากเนี่ย ซองครอบจักรวาลก็จะเป็นปลดด้วยนิ้วชี้ ซึ่งยี่ห้อ Cytac เขาก็ทำมาตัวหนึ่งนะครับ ปลดด้วยนิ้วชี้เนี่ย จะเป็นตัวนี้ นี้เป็นเจนหนึ่ง จะมีสองตัว ตัวนี้ก็ครอบจักรวาลเหมือนกัน แพลตฟอร์มคล้ายกันเลยครับ น็อตขันความแน่น ล็อกนิ้วชี้ ซึ่งบางคนเนี่ยจะไม่ชอบปลดล็อกด้วยนิ้วชี้เท่าไหร่ เพราะว่า อาจจะ มีโอกาสที่นิ้วจะเข้าโก่งไกแล้วก็ลั่น นะได้ง่ายๆนะครับ เผื่อขึ้น เราดรอปืนปุ๊บนิ้วเกิดลื่นเข้า ลั่น ซองปลดนิ้วโป้งก็จะดีขึ้นมาหน่อย แต่สิ่งสำคัญก็คือ ไม่พร้อมยิงนิ้วทาบ โกร่งไกหรือเฟรมปืนเอาไว้นะครับ ตัวนี้ตัว รุ่นปลดล็อกนิ้วโป้งเนี่ย น่าจะ ออกมาพร้อมๆกับรุ่น ปลดล็อกนิ้วชี้ตัวเป็นเจนสอง เป็นตัวพัฒนาต่อจากตัวนี้ ตัวนี้เจนหนึ่ง นี่เจนสอง แต่ดูแล้วก็ แทบไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ ก็ยังเป็นซองที่ปลดล็อกด้วยนิ้วชี้ ดีไซน์ต่างจากเดิมนิดนึง ปุ่มปลดล็อกใหญ่ใหญ่ขึ้น ยังปลดล็อกด้วยนิ้วชี้ เป็นซองครอบจักรวาลเหมือนกันครับ เอาหกเหลี่ยมขันปรับความแน่น ใส่ได้หลายรุ่น ทีนี้มาลองกับอีกกระบอก เป็นกล็อกสามสิบสี่ตัวแต่ง เอส ที ไอ ที ที ไอ อ่าตัวนี้สามสี่ค่าย Army จีนนะครับ งานจริง มาดูกัน ซอง T Mega-Fit T Holster แน่น ไม่หลุด ปลดล็อก ปากกระบอกก็โผล่มาเยอะกว่าตัวก๊อกสิบเจ็ด ตัวนี้ยาวห้านิ้ว นะครับ ฟีลลิ่งดีมาก พอเรา จับปืนปุ๊บ นิ้วโป้งเราจะอยู่ตรง ที่ปลดล็อกปืนพอดี ฉะนั้นจะชักปืนได้ไวมาก ฝึกซ้อมสักหน่อยให้เข้ามือ ให้รู้ตำแหน่งให้กล้ามเนื้อจำ การ ชักปืนได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้ก็ป้องกันโกร่งไข ปืนนะครับ เหมาะสำหรับ คนเล่น บี บี กันหรือคนที่มีปืน ในชีวิตจริงแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับ ไม่อยากจะ เปลี่ยนซองที่เอวบ่อยๆ บางคนใช้แบบต้นขา เปลี่ยนทีก็ร้อยเข้าร้อยออกลำบาก ก็จะมีซองนี้ เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ตัวนี้เอ่อถ้าเกิดเป็น ปืนที่ เฟรมบางกว่านี้ก็ เราก็ใส่ปืนเข้าไปเราก็ขันเอาหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมที่ได้มาจากซองนะครับ ขัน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 ให้มันแน่นขึ้น อันนี้ เขาน่าจะตั้งมาให้ ใช้กับปืน เฟรมหนา ใส่พอดีไม่มีเสียงเลยเขย่าเขย่า หรือถ้ามีปืนที่เฟรมมันหนากว่านี้ ก็ใช้หกเหลี่ยมขันขันขันก่อน ให้มันหลวมแล้วก็ลองใส่แล้วก็ขันกลับ ให้ความแน่นมันตามถนัดมือนะครับ บี บี กันเหมาะมากเพราะว่าซองที่ใช้กับ บี บี กันได้เนี่ย ในตลาดมีไม่ค่อยเยอะ ซองของปืนจริงก็ใช้ไม่ค่อยได้ในหลายๆรุ่นเพราะว่า บี บี กันเนี่ยมันจะ หนากว่าปืนจริงนิดหน่อย ไม่อาจจะหาซองยาก ในตลาดก็ มีอีก ยี่ห้อหนึ่งที่ทำซองครอบจักรวาลใช้ได้หลายรุ่นก็จะเป็น ของ Safariland ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า อันนี้ระบบก็จะไม่ได้ปลดด้วยนิ้วชี้จะเป็น นิ้วกลาง ใส่ปุ๊บพอมันล็อก ก็จับปืน จับปุ๊บนิ้วกลาง จะปลดล็อกกลไก ให้ดึงปืนออกมาได้ ของ Safariland นะครับ ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า ต่างกันที่ ห้าเจ็ดแปด เป็นแบบ paddle ห้าเจ็ดเก้า จะเป็นแบบร้อยเข็มขัด ใครทันแบบไหนก็ เลือกกันได้ ตัวนี้ Mega-Fit T Holster จาก cytac น่าสนใจมาก ก็ขอจบไว้เท่านี้ขอบคุณครับ